ปีคริสตศักราช 1918 เป็นช่วงที่เยอรมันจะกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามนั้น ปรากฏว่าเป็นเวลาเดียวกับที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจรัฐบาลอย่างมาก ดังนั้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันนั่นเอง ก็เกิดการปฏิวัติขึ้นในประเทศเยอรมนี ส่งผลให้ไกเซอร์วิลเลียมที่2กษัตริย์ของเยอรมนีในเวลาต่อมาต้องเสด็จลี้ภัยไปยังฮอลแลนด์และทรงสละราชสมบัติในเวลาต่อมา เอแบลตผู้นำพรรคสังคมประชาธิปไตยเยอรมันได้รับตำแหน่งผู้นำรัฐบาล ส่งผลให้เกิดการเลือกตั้งทั่วไปขึ้นในประเทศในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 1919 ในปี 1919 ฮิตเลอร์ก็ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่คือการทำงานด้านการเมืองโดยเข้าร่วมในพรรค National Socialist เยอรมัน Worker Party ภายหลังเปลี่ยนมาเรียกสั้นๆว่านาซีในการเลือกตั้งปี 1919 นั้นพรรคสังคมประชาธิปไตยเยอรมนีซึ่งได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนเยอรมนีหรือที่เรียกกันว่าสภาไลสตาร์กก็ได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาโดยจับมือกับพันธมิตรอีก2พรรคส่งผลให้ฟรีดริช เอเบตได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของรัฐเยอรมนีแต่ปรากฏว่ารัฐบาลก็ยังไม่ได้รับความนิยมจากชาวเยอรมันอีกทั้งยังต้องเผชิญกับการก่อความไม่สงบจากทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา ในการทำงานของฮิตเลอร์ฮิตเลอร์ย้ำคำว่าชาติโดยนำคำนี้มาไว้หน้าคำว่าสังคมนิยมเพื่อเน้นย้ำถึงสายเลือดเยอรมันแท้ๆฮิตเลอร์ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจในมิวนิกที่เกลียดคอมมิวนิสต์และยิวในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 1920 พรรคนาซีมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 คนซึ่งฮิตเลอร์รู้ดีว่าการเติบโตของพรรคเกิดจากทักษะการปราศรัยของเขาและในต้นปีถัดมาฮิตเลอร์ได้ไปเช่าศูนย์ประชุมในเมืองมิวนิกเพื่อชุมนุมสมาชิกพรรคในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 1921 บัตรจำนวน 6,000 ใบขายหมดเกลี้ยงแถมด้วยบัตรฟรีให้กับครอบครัวของทีมงานและนักเรียนอีก 2,000 ใบ ศูนย์ประชุมที่สามารถบรรจุคนได้ 9,000 คนแน่นขนาดจนไม่มีที่จะยืนจากการที่ฮิตเลอร์ทำเกินหน้าเกินตาเด็กเลอร์หัวหน้าพรรคคณะกรรมการจึงได้นัดประชุมเพื่อบั่นทอนบทบาทของฮิตเลอร์ลงแต่ผลการประชุมกลับตรงกันข้ามด้วยเหตุผลหลายประการเช่นฮิตเลอร์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเงินเข้าพรรคเป็นคนหาสมาชิกเข้าพรรคเป็นคนสร้างชื่อเสียงให้กับพรรคและถ้าหากบั่นทอนบทบาทของฮิตเลอร์ลงเขาอาจพาพรรคพวกออกไปตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาแข่ง ในที่สุดคณะกรรมการพรรคได้เสนอตำแหน่งประธานบอร์ดอันดับหนึ่งให้กับฮิตเลอร์แต่เขาไม่หลงกลในตำแหน่งประธานเขาโวยวายลั่นว่าถ้าไม่ใช่เพราะเขาพรรคไม่มีวันเงยหน้าอ้าปากขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ว่าแล้วเขาก็เดินออกจากพรรคไปหลังจากนั้นเขาได้เขียนใบลาออกจากพรรคทางฝ่ายคณะกรรมการพรรคตระหนกตกใจต่างซัดทอดกันเองแต่การเมืองก็คือการเมืองคณะกรรมการจึงรวมหัวกันใช้แผนอุบาทโจมตีฮิตเลอร์ด้วยใบปลิวหลายหมื่นใบ โปรยเต็มถนนทั่วทุกชุมชนในเมืองมิวนิกเนื้อความกล่าวหาว่าฮิตเลอร์เป็นผู้ทรยศใช้พรรคเป็นบันไดไปสู่อำนาจฮิตเลอร์ยักยอกทรัพย์ของพรรคไปปลนเปลือหญิงโสเภณีฮิตเลอร์เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ฮิตเลอร์ด่ายิวทั้งที่ปู่ของเขาเป็นยิวและอื่นๆอีกมากมายฮิตเลอร์ติดป้ายปฏิเสธทั่วเมืองพร้อมประกาศระงับการปราศรัยไว้ชั่วคราวซึ่งมันเป็นอาวุธอย่างเดียวที่เขามีเพราะการอั้นปราศรัยนั้นทำให้การปราศรัยครั้งต่อไปต้องมีคนสนใจพากันมาฟังอย่างล้นหลาม เขากำหนดปราศรัยในวันที่ 20 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1921 ที่ศูนย์ประชุมเมืองมิวนิก ครั้งนี้เขาเขียนป้ายขนาดใหญ่ว่ายิวห้ามเข้า คนแห่มาฟังคำปราศัยมากกว่า 6,000 คนเก็บเงินค่าเข้าฟังคนละ1มาร์ค การปราศัยของเขาในครั้งนี้สะกดคนฟังราวกับร่ายเวทมนต์เขาพูดออกมาจากใจโดยไม่ต้องร่างสุนทรพจน์เขาด่ารัฐบาลไล่ไปจนถึงนักการเมืองที่เห็นแก่ตัวไม่รู้จักเสียสละเพื่อชาติหลังจบคำปราศัยเสียงปรบมือกึกก้องยาวนานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน วันที่ 29 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1921 เป็นวันศุกร์ฮิตเลอร์ตั้งใจจัดประชุมสมาชิกพรรคเพื่อให้คนมาร่วมน้อยเพราะผู้คนต้องทำงานมีสมาชิกที่เป็นพรรคพวกของเขามาร่วมประชุม 544 คนหลังจากแถลงนโยบายแล้วฮิตเลอร์ได้รับคะแนนโหวตให้เป็นหัวหน้าพรรค 543 เสียง ขาดเพียงหนึ่งเสียงคือเด็กเลอร์ ฮิตเลอร์เป็นผู้นำคนใหม่ของพรรคนาซีอย่างเป็นเอกฉันท์ส่วนเด็กเลอร์ถูกลอยแพไปเป็นประธานกิตติมศักดิ์ได้แต่นั่งดูฮิตเลอร์เล่นการเมืองอย่างเต็มตัวฮิตเลอร์นำเอาคนของตัวเองเข้ามานั่งประจำตำแหน่งสำคัญสำคัญของพรรคทั้งหมด เขาเริ่มต้นเป็นผู้นำเผด็จการภายในพรรคนาซีอย่างเต็มตัวนับตั้งแต่บัดนั้น ฮิตเลอร์แถลงนโยบาย 3 ข้อที่โดนใจคนเยอรมันทั้งประเทศ ข้อแรกลัทธิสังคมนิยมแบบชาตินิยมคนเยอรมนีสมรสกับคนเยอรมนีความเท่าเทียมของชนชั้นเป็นสิทธิเฉพาะพลเมืองเยอรมนีเท่านั้นคนยิวและคนต่างด้าวต้องถูกเนรเทศออกไปให้หมดประเทศ ข้อ 2 ต่อต้านการปฏิวัติในรัสเซียที่เปลี่ยนเป็นสหภาพโซเวียตภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์นำโดยโจเซฟ สตาลินซึ่งจะเป็นภัยต่อเยอรมนี และข้อสุดท้ายยกเลิกสนธิสัญญาแวร์ซายที่บังคับให้เยอรมนีชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามเป็นเงินจำนวนมากโดยระยะยาวถึง 42 ปี ฮิตเลอร์ปราศัยที่ไหนที่นั่นเต็มไปด้วยฝูงชนที่สนับสนุนพรรคนาซีอย่างล้นหลาม การก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคย่อมหมายถึงความสำเร็จในวงการการเมืองก้าวสำคัญของเขาแล้วและนับจากนี้ไปการเมืองเยอรมนีก็อยู่ในกำมือของเขา ในเดือนกันยายนปี 1921 ฮิตเลอร์ถูกจับส่งตัวเข้าคุกเป็นเวลา 3 เดือน จากคดีทำร้ายนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ความเป็นเผด็จการของฮิตเลอร์เริ่มต้นขึ้นหลังจากวันที่เขาออกมาจากคุก เขาได้ก่อตั้งกองกำลังส่วนตัวเรียกว่า SA เป็นหน่วยกำลังสำหรับอารักขาฮิตเลอร์และเล่นงานทำร้ายฝ่ายตรงข้าม โดยมีแฮร์มันเกอร์ลิง อดีตเสืออากาศในสงครามโลกครั้งที่1เป็นหัวแรงคนสำคัญในการฝึกกองกำลังที่คัดเลือกมาจากทหารผ่านศึกให้มีระเบียบวินัยแบบทหาร หลังจากจัดระเบียบกองกำลังเรียบร้อยแล้ว ฮิตเลอร์ได้มอบตำแหน่งหัวหน้า SA ให้กับโรม อดีตผู้บังคับบัญชาที่เขาชวนมาร่วมงานในสมัยเริ่มก่อตั้งพรรค วันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1923 ฮิตเลอร์และพลพรรคนาซีของเขา พยายามทำการปฏิวัติแต่ไม่สำเร็จ เขาถูกจับพร้อมกับพรรคพวกของเขา เขาถูกจำคุกด้วยโทษ 5 ปี แต่จริงๆ เขาถูกจำคุกเพียงแค่ 9 เดือนเท่านั้น หากแต่ความพ่ายแพ้ของเขาในครั้งนี้กลับทำให้เขาได้รับความนิยมมากขึ้น ฮิตเลอร์ได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 20 ธันวาคม ปี 1924 หนังสือพิมพ์ตีพิมพ์บทสัมภาษณ์ของเขาเกี่ยวกับการฟื้นฟูประเทศเยอรมนีทำให้เขาได้รับความนิยมมากขึ้น หนังสือชื่อการต่อสู้ของข้าพเจ้าหรือ Mein Kampf เขาได้ลงมือเขียนเพิ่มเติมจนจบบริบูรณ์ภายหลังออกมาจากคุกแล้ว ต่อมาเพื่อนของเขาได้เอาต้นฉบับไปพิมพ์ มียอดจำหน่ายมากกว่าแสนเล่ม ฮิตเลอร์จึงมีฐานะการเงินที่ดีขึ้น เมื่อฮิตเลอร์ออกมาจากคุก เขาไปขอต่อใบอนุญาตกับหัวหน้ารัฐบาลบาวาเรีย เพื่อดำเนินงานพรรคนาซีต่อไป โดยสัญญาว่าจะไม่สร้างปัญหาใดๆอีก เขาได้รับอนุญาตในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 1925 และเขาได้จัดประชุมขึ้นในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ มีคนมาชุมนุมฟังคำปราศัยของเขามากกว่า 4,000 คน ฮิตเลอร์ปราศัยโจมตีรัฐบาลอย่างรุนแรงกว่าครั้งใดๆ เพราะเป็นการปราศัยครั้งแรกหลังออกมาจากคุก ปรากฏว่าเขาถูกห้ามปราศัยเป็นเวลา 2 ปี คือตั้งแต่ปี 1925 ถึง 1927 ฮิตเลอร์จึงมอบภารกิจโฆษณาชวนเชื่อให้เกิบเบิลทำหน้าที่ปราศัยแทน และในเวลาต่อมาเกิบเบิลได้รับตำแหน่งเป็นโฆษกของรัฐบาลเผด็จการฮิตเลอร์ พรรคนาซีเริ่มได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากยอดสมาชิกพรรคนาซีในปี 1927 ที่มีอยู่ประมาณ 72,000 คน ได้เพิ่มขึ้นเป็น 178,000 คนในปี 1929 ในปี 1929 นี้เองที่ไฮลิส ฮิมเลอร์ นักธุรกิจร่างกายอ่อนแอและล้มเหลว ซึ่งต่อมาได้เป็นผู้นำระดับสูงคนหนึ่งของพรรคนาซี ได้ทิ้งฟาร์มเลี้ยงไก่ของเขาเข้าร่วมกับฮิตเลอร์ และได้เป็นหัวหน้าหน่วย SS ซึ่งเป็นหน่วยอารักขาของฮิตเลอร์ โดยขณะนั้นมีจำนวนเพียง 200 คน แต่ก็เป็น 200 คนที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี เพื่อคานอำนาจกับหน่วย SA หน่วย SA ก่อตั้งขึ้นโดยเออร์เนสต์ โรม คนสนิทของฮิตเลอร์เพื่อใช้เป็นกองกำลังส่วนตัวของฮิตเลอร์ แต่โรมเริ่มทำตัวเป็นเอกเทศ และมีทีท่าว่าจะไม่สามารถควบคุมได้ กองกำลัง SA เองก็ดูเหมือนจะเชื่อฟังโรมมากกว่าฮิตเลอร์ ในปี 1930 จำนวนของ SA และ SS มียอดเพิ่มสูงขึ้นถึง 100,000 คน ฮิตเลอร์เริ่มวางแผนการจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ในปี 1928 แฮร์มันเกอริง ซึ่งต่อมาเป็นผู้บัญชาการกองทัพอากาศเยอรมนี และโจเซฟเกิบเบิลซึ่งต่อมารับผิดชอบงานด้านประชาสัมพันธ์ของพรรคนาซีได้รับเลือกเข้าสู่สภาไลสตาร์ก ฮิตเลอร์รู้ดีว่าเศรษฐกิจของเยอรมนีขณะนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่มั่นคง เต็มไปด้วยเงินกู้ยืมจากต่างประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจหลังสงครามของรัฐบาลเยอรมนีในขณะนั้นก็ไม่ได้มุ่งพัฒนาอุตสาหกรรม ฮิตเลอร์มองว่าความมั่งคั่งทางอุตสาหกรรมจะเป็นหนทางนำไปสู่ความเติบโตทางเศรษฐกิจ และส่งผลให้เยอรมนีมีอิสรภาพทางการเงิน ฮิตเลอร์จึงประกาศว่าพรรคนาซีเป็นพรรคนิยมการค้าเสรี และจะใช้อุตสาหกรรมนำความมั่งคั่งมาสู่เยอรมนี ปลายปี 1930 ฮิตเลอร์ได้รับทุนจากเอมิล เคลิร์ดอปผู้นำอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของเยอรมนี เงินจำนวนนี้ได้สร้างพรรคนาซีให้ก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ พระราชวังบาโลถูกเช่าเป็นสถานที่ต้อนรับแขกของพรรค นอกจากนี้ฮิตเลอร์ยังใช้เงินจำนวนนี้รณรงค์ทางการเมืองและพิมพ์ใบปลิวโฆษณาชวนเชื่ออย่างมากมาย ส่งผลให้พรรคนาซีมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมากกว่าครึ่งล้านคน ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรหยุดยั้งฮิตเลอร์ได้ ในทางตรงกันข้าม ประเทศเยอรมนีกลับวิ่งสวนทางกับทางพรรคนาซี ผลจากเศรษฐกิจตกต่ำทำให้เยอรมนีกลายเป็นหนี้อย่างมหาศาล ประชาชนเดือดร้อนอย่างมาก ปี 1930 เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองในเยอรมนี ประชาชนเบื่อหน่ายและเสื่อมศรัทธาในรัฐบาล ฮิตเลอร์จึงได้ฉวยโอกาสนั้นสร้างความนิยม โดยมีโจเซฟ เกิบเบิลผู้มีพรสวรรค์ในการโฆษณาชวนเชื่อเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ จนฮิตเลอร์สามารถสร้างความนิยมในหมู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว เดือนกันยายนปี 1930 มีการเลือกตั้งทั่วไป พรรคนาซีประสบความสำเร็จอย่างมาก จากนโยบายที่ฮิตเลอร์ใช้หาเสียง ความสำเร็จนี้สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน แม้กระทั่งตัวฮิตเลอร์เอง โดยพรรคนาซีได้รับเสียงถึง 6,500,000 เสียง ได้ที่นั่งถึง 107 ที่นั่งในสภา เป็นพรรคใหญ่อันดับ 2 จากเดิมที่เคยมีเพียง 12 ที่นั่งในการเลือกตั้งเมื่อปี 1928 ไม่เพียงแต่พรรคนาซีเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ พรรคคอมมิวนิสต์ก็เช่นเดียวกัน ที่ได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นจากเดิม 23 ที่นั่งเป็น 77 ที่นั่ง แสดงให้เห็นว่าประชาชนเยอรมนีเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่าย เพื่อหาทางสู้กับวิกฤตทางเศรษฐกิจ ในเดือนกรกฎาคมปี 1932 พรรคนาซีได้รับความนิยมสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์โดยสามารถครองที่นั่งในสภาได้ถึง 230 ที่นั่ง จากที่นั่งทั้งหมด 608 ที่นั่ง อย่างไรก็ตามการบริหารที่ผิดพลาดของเกอร์ลิงที่ได้รับเลือกเป็นประธานสภาได้นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ส่งผลให้ที่นั่งของพรรคนาซีลดลงเหลือ 196 ที่นั่งจากทั้งหมด 584 ที่นั่งในขณะที่พรรคคอมมิวนิสต์กลับได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นเป็น 100 ที่นั่ง ในวันที่ 30 มกราคม ปี 1933 ฮิตเลอร์ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีประธานาธิบดีคือพอน ฟอน ฮินเดนเบิร์ก แม้ว่าแท้จริงในเวลานั้นพรรคนาซีจะไม่เคยมีเสียงข้างมากโดยเด็ดขาดในสภาไลสตาร์ก แต่ก็ว่ากันว่าเพราะนักการเมืองฝ่ายขวากลุ่มเล็กๆบางกลุ่มที่มีอำนาจทางการเมืองและสนิทสนมกับกองทัพก็ส่งเสริมและตัดสินให้ฮิตเลอร์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้เพราะคนเหล่านั้นต่างคิดว่าจะสามารถควบคุมฮิตเลอร์ได้อีกทั้งฝ่ายขวาเหล่านั้นก็ยังหวังว่าพวกนาซีจะร่วมกันลงคะแนนเสียงสนับสนุนให้มีการฟื้นฟูระบอบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขถือเป็นการประเมินที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง ปรากฏว่าเมื่อมีอำนาจแล้วในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 1933 พลพรรคนาซีของฮิตเลอร์ในสังกัดของเกอร์ลิงบุกเข้าไปในที่ทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์พร้อมทั้งพบหลักฐานว่าพวกคอมมิวนิสต์กำลังวางแผนปฏิวัติ 3 วันต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รัฐสภาผู้นำนาซีหลายคนเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุกลางดึกพร้อมกับประกาศว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากการกระทำของพวกคอมมิวนิสต์รุ่งขึ้นฮิตเลอร์เข้าพบประธานาธิบดีฮินเดนเบิร์กเพื่อออกกฎหมายฉุกเฉินยกเลิกสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญทั้งนี้เพื่อปกป้องประเทศชาติและประชาชนจากนั้นพวกคอมมิวนิสต์กว่า 4,000 คนก็ถูกจับและถูกกวาดล้างอย่างหนักอย่างไรก็ตามในภายหลังมีหลักฐานว่าผู้วางเพลิงรัฐสภานั้นก็คือคนของพรรคนาซีที่กระทำตามบัญชาของเกอร์ลิง ช่วงนี้เองที่หน่วย SA ของโรมมีอำนาจมากและแสดงท่าทีที่บ่งบอกถึงความไม่ภักดีต่อฮิตเลอร์และมุ่งภักดีต่อโรมในที่สุดฮิตเลอร์ก็ตัดสินใจทำลายองค์กร SA ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1934 โดยโรมพร้อมกับเด็กหนุ่มของเขาถูกจับในโรงแรมแห่งหนึ่งทหาร SS ได้รับคำสั่งจากฮิตเลอร์ให้ยื่นโอกาสแห่งเกียรติยศโดยการฆ่าตัวตายแก่โรม ทหาร SS วางปืนให้เขาแล้วออกมาเวลาผ่านไป 10 นาทีโดยที่ไม่มีเสียงปืนทหาร SS จึงเดินเข้าไปแล้วจ่อยิงโรมจนเสียชีวิตพร้อมกันนั้นหัวหน้าหน่วย SA ก็ถูกจับตัวถูกขังบ้างก็ถูกสังหารโดยทหาร SS ซึ่งได้ก้าวขึ้นมาแทนกองกำลัง SA เดือนเมษายนปี 1934 สุขภาพของประธานาธิบดีฮินเดนเบิร์กประธานาธิบดีเยอรมนีในขณะนั้นไม่สู้ดีนักเขาเสียชีวิตในวันที่ 2 สิงหาคม ปี 1934 3 ชั่วโมงหลังจากนั้นฮิตเลอร์ได้ประกาศรวมตำแหน่งประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีเข้าด้วยกันและตั้งตัวเองเป็นประมุขของรัฐและผู้บัญชาการทหารสูงสุดทำให้เยอรมนีก้าวเข้าสู่ความเป็นเผด็จการสมบูรณ์แบบนับแต่นั้นเป็นต้นมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ